แอนจะมีอิสระมากขึ้นในการเลือก 11 ตัวจริงสำหรับเกมที่จะไปเยือนอิปสวิชในวันเสาร์นี้ แทนที่จะต้องส่งนักเตะเพียงเพราะพวกเขาเป็นผู้เล่นที่ฟิตพร้อมลงสนาม และพยายามทำให้พวกเขาเล่นเข้าขากัน ตลอด 2-3 เดือนที่ผ่านมา โดยเฉพาะในเดือนมกราคม และครึ่งแรกของกุมภาพันธ์ สเปอร์ต้องรับมือกับอาการบาดเจ็บของผู้เล่นตัวหลักทำให้มีตัวเลือกจำกัดในการจัดทีม อย่างไรก็ตาม ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้ว เมื่อพวกเขาได้ผู้เล่น 5 รายกลับมาจากอาการบาดเจ็บ ในเกมที่เปิดบ้านชนะแมนยู และในจำนวนนั้นมี 2 คนที่ได้ลงตัวจริง เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ช่วงฤดูใบไม้ร่วง ที่การจัดตัวผู้เล่นกลับมาเป็นประเด็นให้ถกเถียงกันอีกครั้ง และแม้ว่าอาจมีความเห็นที่แตกต่างกันในเรื่องแนวรับ และแนวรุก แต่ประเด็นที่น่าสนใจที่สุดก็คือในแผงกองกลาง เพราะนี่คือตำแหน่งที่แอนมีตัวเลือกมากที่สุดในตอนนี้ เกมเมื่อวันอาทิตย์เป็นเกมที่ 40 ของฤดูกาล และใน 39 เกมก่อนหน้านี้ สเปอร์เล่นด้วยระบบกองกลาง 3 คนมาโดยตลอด ยกเว้นเกมเยือนเอฟเวอร์ตันเมื่อเดือนที่แล้ว เพราะนั่นคือตอนที่แอนมีผู้เล่นซีเนียร์ที่ฟิตเพียง 11 คนทำให้เขาต้องปรับมาใช้กองกลางตัวรับ 2 คน และเบอร์ 10 อีก 2 คนแทน ในฤดูกาลนี้ แอนได้แบ่งหน้าที่ในแดนกลางให้กับนักเตะถึง 6 คนอย่างค่อนข้างเท่าเทียมกัน โดยซาออกสตาร์ทในตำแหน่งกองกลางไปแล้ว 24 จาก 40 เกมแมดดิสัน และเบนตานคู คนละ 22 เกมบิสซูมา 20 เกม คูลูเซฟกี้ 18 เกมเบิร์กวาว 15 เกม ซึ่งแอนพยายามหมุนเวียนนักเตะ และทดลองใช้คู่กองกลางที่แตกต่างกัน อย่างไรก็ตามบางครั้งการหมุนเวียนนักเตะในแดนกลางก็ไม่ได้เป็นไปตามแผน เบนตานคู ถูกแบน 7 เกมในประเทศช่วงเดือนพฤศจิกายน ถึงธันวาคม คูลูเซฟกี้เคยเป็นตัวหลักในแดนกลางจนถึงเดือนพฤศจิกายน แต่ต้องถอยไปเล่นปีกมากขึ้น เพราะทีมเผชิญปัญหานักเตะเกมรุกบาดเจ็บ แมดดิสัน เพิ่งกลับมาในเกมกับแมนยูหลังจากพักไป 3 สัปดาห์ เพราะอาการบาดเจ็บที่น่องเบิร์กวาวนักเตะใหม่ที่เซ็นสัญญาช่วงซัมเมอร์ ใช้เวลาหลายเดือนในการปรับตัวให้เข้ากับฟุตบอลอังกฤษ โดย 5 เกมแรกที่เขาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงล้วนเป็นบอลถ้วย รวมถึงยูโรปาลีก แต่ตอนนี้เขาได้ลงตัวจริง 9 จาก 12 เกมหลัง บางช่วงแอนแทบไม่มีตัวเลือกเลยในการจัดทีม เช่น หลังจากเกมที่สเปอร์แพ้เลสเตอร์คาบ้านเมื่อปลายเดือนมกราคม เขายอมรับว่าซา ซึ่งถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่ต้นครึ่งหลัง ไม่ควรได้ลงตัวจริงในเกมนั้น เพราะเขาฟิตไม่เต็มร้อย แต่ตอนนี้แอนเริ่มมีตัวเลือกให้เลือกใช้มากขึ้น โดยรูปแบบที่เขานิยมคือเบอร์ 6 1 คน และเบอร์ 8 2 คน แอนเลือกใช้เบนตานคูหรือบิสซูมา ซึ่งเป็นเบอร์ 6 ธรรมชาติ 32 จาก 40 เกมส่วนอีก 5 เกม ทั้งสองคนได้ลงเล่นพร้อมกันในแดนกลาง และมีเพียง 3 เกมเท่านั้น ที่ทั้งคู่ไม่ได้อยู่ใน 11 ตัวจริง แน่นอนว่าแอนต้องการการสร้างสรรค์เกมในแดนกลาง ซึ่งโดยปกติจะมาจากแมดดิสัน คูลูเซฟกี้หรือในช่วงหลังคือเบอร์กวาวมีเพียงเกมเดียวในฤดูกาลนี้ที่ไม่มีทั้ง 3 คนลงเป็นตัวจริงในแดนกลางนั่นคือเกมคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 กับลิเวอร์พูลเมื่อต้นเดือนนี้ช่วงต้นฤดูกาล แอนมักจับคู่คูลูเซฟกี้และแมดดิสันในแดนกลางร่วมกับตัวรับเบอร์ 6 ซึ่งเป็นแผนที่ใช้ใน 7 จาก 13 เกมแรกของฤดูกาลแต่หลังจากนั้นทั้งสองคนได้ลงเล่นด้วยกันในแดนกลางเพียงครั้งเดียว และนั่นคือเกมที่พบกับเอฟเวอร์ตัน สุดท้ายแล้วทุกอย่างขึ้นอยู่กับสมดุลในทีมการจับคู่แมดดิสันและคูลูเซฟกี้ในแดนกลางถือเป็นทางเลือกที่น่าตื่นเต้นและบางเกมที่ดีที่สุดของสเปอร์ในช่วงต้นฤดูกาลเช่นชัยชนะเหนือเอฟเวอร์ตัน เบรนท์ฟอร์ดและแมนยูล้วนมาจากแผนนี้อย่างไรก็ตามทีมอาจมีความสมดุลมากกว่าเมื่อมีซาคอยเติมพลังงานให้กับแดนกลางนั่นคือเหตุผลที่เขาเป็นนักเตะที่ลงตัวจริงในแดนกลางมากที่สุดในทีมฤดูกาลนี้ และเขามักจะถูกเปลี่ยนลงสนามเสมอหากไม่ได้ออกสตาร์ทจาก 40 เกมมีเพียง 2 เกมเท่านั้นที่ซาไม่ได้ลงเล่นเลยและหนึ่งในนั้นคือเกมกับลิเวอร์พูลเพราะติดโทษแบน นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคู่มิดฟิลด์ที่ใช้บ่อยที่สุดของแอนมักจะประกอบไปด้วยเบอร์ 6 1 คน ตัวสร้างสรรค์เกม 1 คนและซา โดยชุดมิดฟิลด์ที่แอนใช้มากที่สุดคือบิตซูมาซาแมดดิสันโดยใช้ไป 7 ครั้งแผนนี้ทำงานได้ดีในบางเกมเช่นชนะแมนซิตี้ 4-0 ในลีกและชนะแมนยู 4-3 ในคาราบาวคัพแต่บางครั้งก็ล้มเหลวเช่น แพ้บอร์นมัธแพ้ลิเวอร์พูลเสมอแทมเวิร์ธใน FA คัพและชุดที่ใช้บ่อยเป็นอันดับ 2 คือ เบนตานคูซาคูลูเซฟกี้แผนนี้ใช้ในชัยชนะเหนือแมนซิตี้ในคาราบาวคัพและแอสตันวิลล่าในช่วงต้นฤดูกาลแต่ก็เป็นชุดเดียวกับที่ใช้ในเกมพ่ายอิปสวิชในบ้านช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนและยังถูกใช้ในเกม แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์หลังคริสต์มาสดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากที่จะตัดสินว่ากลาง 3 คนชุดไหนให้ผลลัพธ์ดีที่สุดเพราะมันขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆในแต่ละเกมด้วย จากนั้นก็มีตัวเลือกแดนกลางที่สร้างสรรค์เกมมากขึ้นนั่นคือเบนตานคูคูลูเซฟกี้แมดดิสันซึ่งเป็นชุดที่ใช้มาแล้ว 4 ครั้งในช่วงต้นฤดูกาล แต่ไม่ได้ถูกใช้อีกเลยตั้งแต่เกมที่พลิกกลับมาแพ้ไบรตันเมื่อต้นเดือนตุลาคมดังนั้นคำตอบของการเลือกแดนกลางที่ดีที่สุดสำหรับสเปอร์ขึ้นอยู่กับมุมมองและความชอบของแต่ละคนยังมีแฟนบอลที่อาจตั้งคำถามว่า มีใครในทีมที่สามารถวิ่งเติมเกมแบบไม่มีบอลได้เหมือนที่ซาทำหรือไม่เพราะนี่คือจุดแข็งที่หาตัวแทนได้ยากหรือบางคนอาจมองว่ากองกลางที่ฟอร์มดีที่สุดของสเปอร์ในปีนี้ไม่ใช่บรรดานักเตะซีเนียร์แต่เป็น เบิร์กวาวแข้งวัย 19 ปีที่เพิ่งโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ในขณะเดียวกันแฟนบอลก็คงมีความเห็นที่แตกต่างกันเกี่ยวกับการเลือกใช้เบนตานคูหรือบิตซูมาและอย่าลืมว่า ยังมีผู้เล่นอีกคนที่เราแทบไม่ได้เห็นลงเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์เลย นั่นก็คืออาชีเกรดาวรุ่งวัย 18 ปี ที่ถูกจับไปเล่นตำแหน่งต่างๆ ในแนวรับระหว่างวิกฤตอาการบาดเจ็บของทีม แต่แฟนบอลหลายคนก็อยากเห็นเขาได้รับโอกาสในบทบาทเบอร์ 6 สักครั้ง อย่างไรก็ตามสเปอร์ตอนนี้มีตัวเลือกให้ทดลองและปรับเปลี่ยนทีมได้มากขึ้น และอาจนำไปสู่การค้นพบแดนกลางที่ลงตัวที่สุด ที่สามารถพาทีมไต่ขึ้นบนตารางคะแนน และอาจไปไกลถึงรอบชิงชนะเลิศยูโรปาลีกก็เป็นได้